ชาร์จไปใช้ไปมือถือจะพังไวไหม อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยครับ โดนถามอยู่บ่อยๆเลย ท่านผู้ชมว่ามันพังไวไหมครับ ว่าเราชาร์จไปเนี่ยแล้วก็เล่นไป แล้วก็คำถามอีกคำถามหนึ่งที่โดนเยอะมากๆเลยนะครับ ก็คือ ถ้าเราใช้ power bank เนี่ยชาร์จมือถือไปเล่นไปเนี่ยจะพังไวหรือเปล่า ท่านผู้ชมเห็นว่ายังไงบ้างครับ ใครมีความเห็นว่ายังไงบ้าง พิมพ์บอกคุณหนึ่งหน่อยครับ แล้วก็บอกเพื่อนๆกันด้วยนะ น่าจะมีคนพิมพ์บอกกันมาเยอะแยะมากมายเลยเนาะ มาฟังความเห็นจากคุณหนึ่งบ้างครับ ก่อนที่จะไปฟังกันขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนเลยครับ ใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วคุณหนึ่งทราบหน่อยนะครับ แล้วเรามาฟังเหตุผลหรือวิธีแนวทางทำให้เราชาร์จไปใช้ไปกันดีกว่าครับ การชาร์จโทรศัพท์มือถือ แล้วเราเล่นไปเนี่ยจะพังไวมากน้อยแค่ไหน หรือจะพังไวขนาดไหนเนี่ยมันมีเหตุผลอยู่ในตัวมันครับ ทุกอย่างไม่ว่าอะไรก็ตาม ถ้าเรามีเหตุผล เราจะเข้าใจมันมากพอ และเราจะได้ปรับทิศทางในการใช้งานที่ถูกต้อง เพราะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ชาร์จ ทำยังไงล่ะท่านผู้ชม เล่นเล่นไปแบตหมดกลางทาง ไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมหรือไลฟ์สด ถ้าเราไม่ชาร์จไปใช้ไปเกิดปัญหาไหมครับท่านผู้ชม เกิดปัญหาแน่นอนใช่ไหมครับ มันก็ไม่สะดวกสิ งั้นเราจะมีมือถือไว้ทำอะไรใช่ไหมครับ ดังนั้นก็มาฟังเหตุผลคุณหนึ่งครับ เหตุผลอย่างแรกที่หลาย ๆ คนเขาเตือนกัน ก็เป็นเพราะว่าครับ การชาร์จมือถือเนี่ยมันเกิดความร้อนอย่างอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เล่นไปก็เกิดความร้อนครับ แบตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นในมือถือเรา หรือว่าแบตเตอรี่ใน power bank เองครับเขาเกลียดและกลัวมากๆก็คือความร้อนครับ ถ้าความร้อนมากๆเนี่ยมันจะมีผลเสียต่อตัวแบตเตอรี่ แบตเตอรี่มันจะเสื่อมเร็วนะครับ ดังนั้นชาร์จก็ร้อนเล่นก็ร้อนนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ร้อนทวีคูณใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยเสื่อมจริงอย่างที่เขาบอกนะครับ ทีนี้แล้วเราอยากจะชาร์จไปใช้ไปเราจะทำยังไงนะครับ อย่างแรกท่านผู้ชมจะต้องดูอุปกรณ์ในการชาร์จก่อน ถ้าเกิดว่าเราต้องการชาร์จไปเล่นไปน่ะ เราต้องมาดูก่อนว่าอุปกรณ์ในการชาร์จของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น power bank หรือปลั๊กชาร์จก็ตาม ท่านผู้ชมจะต้องจัดหาอุปกรณ์ตัวนั้นๆที่มันจ่ายกำลังวัตต์ต่ำๆมันจะเป็นตัวช่วยเราได้ดีครับ มันจะลดความร้อนสะสมในการชาร์จไปเล่นไปได้อย่างดีเลยนะครับ แล้วมันมีตัวไหนบ้างอ่ะคุณหนึ่งจะเอาจาก power bank ตัวนี้ ให้เห็นภาพชัดที่สุดเลยนะครับ เพราะว่ามันมีอยู่ 3 ตัวเลือก ท่านผู้ชมเห็นไหมว่ามันมีพอร์ตการใช้งาน ซึ่ง ถ้าท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆ ไอ้พอร์ตตัวเนี้ยโบราณโบราณนะครับเขาผลิตเอามาให้เราทำไมนะฮะท่านผู้ชมรู้ไหมมันผลิตมาให้มาเราทำไม หลายคนไม่รู้นะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์มันต่ำมากท่านผู้ชม นะอันนี้ก็สูงขึ้นมา แล้วก็สูงที่สุดก็คือพอร์ต Type C ตัวนี้นะครับ ดังนั้น มันมีเหตุผลในตัวมันเองครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะชาร์จไปเล่นไปอย่างที่คุณหนึ่งบอกก็คือ ให้เราใช้กำลังไฟต่ำๆเข้าไว้ นี่คือตัวนี้ นี่แหละคือตัวตอบโจทย์ที่สุด ยังไม่มีใครรู้เลยว่าในทุกๆไลฟ์เนี่ยที่ครูหนึ่งเวลาไลฟ์สดเนี่ยครูหนึ่งไลฟ์ยาวๆเพราะครูหนึ่งใช้ผ่าน power bank นะครับการใช้ผ่าน power bank เนี่ยเราจะต้องไปดูครับว่า power bank นั้นๆเนี่ยมีพอร์ตสีนี้ไหมสีดำเนี่ยคือมันกระวัตต่ำมากท่านผู้ชมนะเราเสียบตัวนี้แล้วเราก็ชาร์จไปใช้ไปได้เลยนะครับการที่เราเทียบกับการชาร์จแบบชาร์จเร็วนะครับก็คือตัวนี้มันเป็นพอร์ตชาร์จเร็วนะ Type C เนี่ยมันเป็น super charge ของมัน 20 วัตต์นะครับถ้าเราเสียบตัวเนี้ย ชาร์จเต็มเร็วความแรงมันก็เกิดขึ้นความร้อนก็เกิดขึ้นตามนะครับดังนั้น เราเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมชาร์จไปใช้ไปเสียบตรงนี้ครับช่วยได้เยอะเลยดังนั้นเนี่ยใครจะซื้ออุปกรณ์ในการชาร์จนะครับครูหนึ่งแนะนำว่าให้ดูที่มันมีพอร์ตชาร์จเร็วแล้วก็พอร์ตชาร์จช้าเอาไว้ด้วยจะช่วยเวลาที่เราเลือกการใช้งานให้ถูกต้องสมมุติว่าในขณะที่เราต้องการรีบๆชาร์จเนี่ยเรายังไม่ได้ใช้งานอยู่ใช่ไหมท่านผู้ชมเราไม่ได้ใช้งานเนี่ยเราสามารถชาร์จแบบ ชาร์จเร็วได้เลยสบายใจได้เลยนะครับอันนี้คือเทคนิคการเลือกอุปกรณ์นะครับส่วนอีกวิธีหนึ่งท่านผู้ชมจะต้องมีตัวช่วย ระบายความร้อนนะครับระบายความร้อนคืออะไรนะครับในส่วนของสภาพแวดล้อมเนี่ยท่านผู้ชมต้องดูก่อนว่า อากาศมันร้อนมากไหมถ้าอากาศร้อนมากเนี่ยเป็นไปได้ถอดเคสออกเลยนะครับเคสตัวนี้ครับแล้วตัวช่วยที่ครูหนึ่งเกริ่นเมื่อกี้นี้ก็คือพัดลมไปหาพัดลมมาครับเอาพัดลมที่บ้านเรานี่แหละไม่ต้องเป็นพัดลมอะไรมากมายวุ่นวายเอามาเป่าช่วยนะครับในขณะที่เล่นไปนะครับแต่ถ้าอยากได้พัดลมที่เหนือกว่านั้นก็ไปดูสินค้าใน showcase ครูหนึ่งนะเป็นพัดลมระบายความร้อนก็เอามาแปะหลังเครื่องอันนั้นก็จะช่วยให้มือถือเราเย็นลงนะครับการที่มือถือเราเย็นจะส่งผลดีต่อตัวแบตเตอรี่เองนะครับแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยเขาเกลียดและกลัวมากๆคือความร้อนจัดๆถ้าร้อนจัดๆเนี่ยแบตมันจะเสื่อมไวครับดังนั้นก็เลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับส่วนใครสนใจ power bank ที่ครูหนึ่งเอามาแนะนำตัวนี้นะครับไม่ต้องเลือกให้เยอะเป็นของแท้ 100% มีรับประกันให้และพิเศษครับ วันนี้มีคูปองส่วนลดพิเศษเพียบเลยท่านผู้ชมรีบกดซื้อด่วนเลยตรงนี้ที่ตะกร้าใครมองไม่เห็นตะกร้าไปที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับหรือว่าคำอธิบายด้านล่างเนี่ยครูหนึ่งแนบไว้เรียบร้อยแล้วครับรับรองของแท้ 100% รับประกันที่1ปีเต็มตัวนี้เป็น power bank ขนาด 30,000 มิลลิแอมป์ครับที่สามารถชาร์จได้กับมือถือทุกรุ่นทุกยี่ห้อความจุ 30,000 มิลลิแอมป์เนี่ยชาร์จได้ประมาณ 6 รอบชาร์จเลยโอ้โหอยู่กันยาวๆไปเลยอึดๆจุๆน้ำหนักอยู่ที่450 กรัมนะครับก็ยอมรับว่าหนักหน่อยแต่ว่าคุ้มค่าครับเหมาะกับการพกพาตัวนี้ถือว่าเป็น power bank ขนาด 30,000 มิลลิแอมป์ที่ในตระกูลเดียวกันที่ครูหนึ่งมีเนี่ยบางและเบาที่สุดถ้าเทียบในตระกูล 30,000 ด้วยกันนะท่านผู้ชมนะนี่คัดมาเรียบร้อยแล้วครับจัดไปใช้งานได้เลยครับไปจัดไปครับแล้วก็ขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยครับแชร์แบบเพื่อนกันเลยนะครับว่าวิธีการชาร์จไปเล่นไปเนี่ยทำแบบนี้นะเราจะยืดอายุการใช้งานของเราได้เป็นอย่างดีใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์เข้ามามีประโยชน์คนหนึ่งด้วยนะครับครูหนึ่งสอนดี